สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช้อปนะคะ วันนี้ป้อนๆจะพาทุกคนมาใส่กากชาลงบ่อกุ้งค่ะ กากชาเอาลงบ่อกุ้ง เพราะว่าจะกำจัดพวกไข่ปลาหรือปลาตัวเล็กตัวน้อยปลาอะไรก็แต่ตามแต่ที่เราไม่อยากให้อยู่ในบ่อนะคะ เราก็จะลงกากชาค่ะ บ่อนี้อยู่ที่7ไร่ค่ะ7ไร่กว่าๆอ้ายบอกให้ใส่อยู่ที่8ลูกค่ะ กากชาอยู่ที่8ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากากชาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็คือกากชานะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ เนื้อของกากชานะคะ นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะเทใส่ถังนะคะ เราได้เตรียมถังไว้แล้วนะคะ นี่คือถังนะคะ แล้วเราก็จะหมักไว้1คืนค่ะ เราก็จะเอาน้ำใส่ก่อนค่ะ แล้วค่อยๆเอากากชาเทใส่ เพราะว่าถ้าเอากากชาเทใส่นะคะ ป้อนๆเคยลองแล้ว เขาจะมีฟองขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ฟองจะล้นถังเลยค่ะ เราก็ต้องเอาน้ำใส่ก่อนนะคะ แล้วเราก็เอากากชาเทใส่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาไม้คนคนคนให้เขาละลายสักหน่อยค่ะ แล้วก็หมักเขาทิ้งไว้ค่ะ สัก1คืนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าตอนสายๆแล้วเราก็ค่อยมาเทค่ะ แล้วก็เทลงบ่อไปเลยค่ะ พรุ่งนี้น้ำก็น่าจะเกือบเต็มนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วกากชานะคะ จะมีฤทธิ์อยู่ที่อ้ายเคยบอกน่าจะประมาณ 3-4 วันนะคะ กากชาจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ 3-4 วัน แล้วก็กากชาจะหมดฤทธิ์ค่ะ ก็ไม่เป็นอันตรายต่อกุ้งนะคะ แต่ถ้าเรามีกุ้งอยู่ในบ่อห้ามใส่เด็ดขาดค่ะ กุ้งจะเดสมอเร่แน่นอนนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เริ่มใส่น้ำแล้วนะคะ เราก็เอาเดโวดูดน้ำในบ่อค่ะ นี่ แล้วก็ให้ขึ้นมาใส่ในถังค่ะ ใส่เกือบเต็มนะคะ ถ้าใส่เต็มพอเราใส่กากชาแล้ว เดี๋ยวจะล้นค่ะ เจเจก็กำลังแกะรอนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ถังใหญ่เราจะใส่4ลูกนะคะ ถังเล็กเราจะใส่1ลูกแล้วก็กับนิดๆค่ะ พอแล้วอันนั้นนะ เพราะว่ามันจะเหลือเศษอยู่1ลูกนะคะ เราก็ต้องกระจายกระจาย3ถังนี้ให้มันเท่าๆกันค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำพอแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ยางออก โอเค ปิดได้เลย โอเค ก็ใส่น้ำพอทุกถังแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่กากชากันค่ะ นี่ค่ะ เราก็เทใส่อย่างนี้เลยค่ะ ถังใหญ่นี้เราจะใส่4ลูกนะคะ กากชานี่จะอยู่ลูกละ10โลค่ะ นี่นะคะ ลูกสุดท้ายเราก็ต้องแบ่งใส่ค่ะ แบ่งใส่ถังเล็กนะ ให้เท่าๆกันค่ะ 3ถัง โอเค เดี๋ยวมาคนกันค่ะ ก็จะมาคนถังใหญ่กันก่อนนะคะ เนี่ยขนาดว่าเอาน้ำใส่ก่อนนะคะ ก็ยังมีฟองเห็นไหมคะ แต่ถ้าเรา เอากากชาใส่ก่อนแล้วเอาน้ำใส่ทีหลังเนี่ย น้ำก็จะกระตุ้นฟองกากชาเยอะค่ะ แล้วก็จะ ล้น เราก็จะคนคนคนให้กากชาละลายสักนิดนะคะ ตอนนี้เราก็คนเสร็จหมดแล้วนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนใส่กันค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาปล่อยกันแล้วนะคะ นี่คือเราหมักไว้1คืนแล้วนะคะ ฟองก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ฟองก็จะเต็มเลยนะคะ ทุกถังเลยนี่ แล้วเราจะเทก็คือเราก็ต้องเอาผ้ามารองนะคะ เพื่อกันดินซุดค่ะ กันดินไหลลงไปนะคะแต่ว่าถังใหญ่เนี่ยเราอาจจะเทไม่ไหว เราก็ต้องใช้ไดเวอร์ดูด แล้วก็เอาลงบ่อค่ะ มาดูกันค่ะ แล้วก็ทำการเอาไดเวอร์จุ่มนะคะ แล้วก็เอาไม้พาดไว้ ไม่ให้ถึงก้นค่ะ ถึงก้นถังนะคะ เพราะว่าก้นถังอาจจะมีเศษกากชาอยู่แล้วเดี๋ยวจะดูดไม่ขึ้นค่ะ แล้วก็เอาสายยางวางที่ผ้านะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำก็จะไปทั่วบ่อ เพราะว่าใบพัดตีค่ะข้อสังเกตง่ายๆอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะ ที่ว่ากากชาจะหมดฤทธิ์หรือยังในบ่อเรานะคะ ก็จะคือฟองจะหมดค่ะ ในบ่อนะคะ พอเราเทกากชาลงไป ก็จะมีฟองเต็มเลยค่ะ ฟองขาวๆนะคะ ขึ้นมาเต็มเลย ก็คือว่านั่นก็คือประสิทธิภาพของกากชาค่ะ แล้วพอเราก็ต้องตีน้ำตลอดนะคะ พอกากชาหมดฤทธิ์มันก็จะฟองก็จะหายไปค่ะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ฟองหายไปก็คือกากชาหมดฤทธิ์ค่ะ เราก็สามารถปล่อยกุ้งได้ค่ะ เราก็จะทำการเสียบปลั๊กไดโอแล้วนะคะ ลงแล้ว นี่ เห็นไหมคะ พอเริ่มลงบ่อมีฟองแล้วเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ คือฟองของกากชานะคะ นี่นะคะ ใบพัดตีน้ำก็จะพัดมาทางนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลงกากชาทางนี้ กากชาก็จะไปทางนู้นค่ะ แล้วก็มันก็จะโดนใบพัดตีน้ำไปทั่วบ่อนะคะ อายก็กำลังขับเครื่องมานะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่พอเมื่อวานน้ำยังไม่เต็มบ่อใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาเครื่องท่อใหญ่อะค่ะ มาวิทน้ำนี่ แล้วถังเล็กเราก็จะเทอย่างนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหม มันก็จะมีฟองออกมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่คือฟองของกากชา พอเราเทนะคะ กากชาที่ยังไม่ละลายนะคะ ก็จะอยู่ตูดถังใช่ไหมจะอยู่ก้นถัง เราก็ต้องใช้น้ำล้างค่ะ อย่างนี้เลย แล้วฟองก็จะไปทางนู้นนะคะ แล้วก็จะโดนใบพัดตี และยิ่งไปเจอกับใบพัดที่ตีนะคะ ฟองจะเยอะมากค่ะ นู่นไอ้ขับเครื่องมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีดำๆ ก็คือกากชาที่ไม่ละลายนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็มาละลายในบ่อค่ะ คว่ำถังใหญ่แล้วค่ะ พอเหลือน้อยแล้วเราก็คว่ำได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ไดโวดูด ไอก็ขับท่อนะคะ ไปเก็บ ที่บ่อค่ะ ที่ลงเก็บ ก็คือตรงนี้นะคะ นี่คือกระต๊อบที่เรารื้อไปนะคะ แต่ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการเอาไดโวมาจุ่มน้ำในบ่อนะคะ เพื่อจะได้เอาน้ำไปล้างถังค่ะ ให้สะอาดนะคะ ดูดแล้ว แล้วเทให้เสร็จ ปกตินะคะ ก็ไม่ได้ทำทุกขอบนะคะ ที่จะต้องลงกากชาคือเราจะไม่ได้ลงทุกขอบ ก็จะดูค่ะหน้าที่ปลาวางไข่หน้าที่ปลาเยอะๆนะคะ วางไข่เยอะๆเราก็ต้องทำค่ะ เพราะว่าเราเอาน้ำเข้าบ่อนะคะ ถึงเราจะใช้ผ้ามุ้งกรองไข่ปลานะคะ แต่ว่าก็ไม่สามารถกรองได้ทุกฟองใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีฟองที่หลุดลอดออกมา นี่แหละค่ะ เราก็ต้องลงเพื่อให้ไข่ปลามันฝ่อค่ะ ให้มันฟักไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้ามาฟักในบ่อเราเหมือนบ่อที่ลงคลิปไปนะคะ ที่ดักปลาในบ่อจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ สภาพจะเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็จะไม่ได้กำไรนะคะ หรือได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรากินอาหารโปรตีน 40 นะคะ อาหาร 1 โลนะคะ 40 บาทของเรานะคะ โปรตีน 40 แต่เวลาเราขายปลาโลละ 20 บ้าง 25 บาทบ้าง ไม่คุ้มกันค่ะ แล้วปลากินเยอะค่ะ แล้วพอปลาเยอะๆ กุ้งก็จะกินไม่ทันปลาค่ะ เพราะว่าพออาหารลงนะคะ ปลาก็กินเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องรอให้อาหารตกพื้นดิน ตกพื้นบ่อ แต่ถ้ากุ้งเนี่ยต้องรอให้อาหารตกพื้นค่ะ ถึงจะคีบกินหยิบกินนะคะ ก็กุ้งเราก็จะพลอยไม่โตไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ฟองเริ่มไปทางนู้นแล้วนะคะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยค่ะ ฟองก็จะไปทั่วบ่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอฟองหมดก็คือหมดประสิทธิภาพของกากชาค่ะ กากชาหมดฤทธิ์ เราก็สามารถปล่อยกุ้งได้ตามปกติเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูมุมนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าฟองกระจายทั่วบ่อแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกระจายไปทั่วเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ยิ่งเจอใบพัดตีน้ำนะคะ ฟองก็จะยิ่งเยอะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ